สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ The Secondary Podcast Podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ ผ่านมุมมองของหนังสือชีวประวัติ บทวิเคราะห์ และเรื่องราวชีวิตของผู้คนเหล่านั้น เราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการจะทำความเข้าใจแก่นแท้ของนักคิดคนสำคัญสำคัญ ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากการตะลุยอ่านผลงานหลักของพวกเขา ที่หนาเป็นร้อยเป็นพันหน้าเสมอไป แต่การเข้าใจชีวิต บริบททางสังคม และแรงผลักดันส่วนตัวของพวกเขาต่างหากที่จะทำให้เราเห็นภาพรวม และเข้าถึงผลงานของพวกเขาได้ง่ายขึ้น วันนี้ครับเราจะมาดำดิ่งลงไปในชีวิตและความคิดของชายผู้ประกาศว่าพระเจ้าตายแล้ว ชายผู้ท้าทายศีลธรรมทั้งหมดของยุโรป และชายผู้จบชีวิตลงในทศวรรษแห่งความเงียบงันและบ้าคลั่ง แน่นอนครับ เรากำลังพูดถึงฟรีดริช นีเช่ แต่การเดินทางเข้าไปในโลกของนีเช่นั้นเต็มไปด้วยกับดักครับ โดยเฉพาะกับดักที่วางไว้โดยคนที่ใกล้ชิดเขาที่สุด และการเดินทางครั้งนี้เราต้องการไกด์ที่ไว้ใจได้ และไกด์ของเราในวันนี้คือหนังสือเล่มสำคัญที่ชื่อว่า Nietzsche A Philosophical Biography หรือชีวประวัติเชิงปรัชญาของนีเช่ซึ่งเขียนโดยรูดิเกอร์ ซาฟรานสกี้ครับ
ทำไมต้องอ่านชีวประวัติ และทำไมต้องเป็นเล่มนี้ ก่อนที่เราจะกระโจนเข้าไปในความคิดอันบ้าคลั่งของนีทเชอร์ เราต้องคุยกันก่อนครับว่าทำไมการอ่านชีวประวัติของเขาถึงสำคัญนัก โดยเฉพาะเมื่อเรามีหนังสือเล่มนี้เป็นแผนที่ คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามรดกของนีทเชอร์นั้นถูกปล้นจี้ครับ หลังจากที่เขาล้มป่วยทางจิตไป คนที่เข้ามาควบคุมงานเขียนทั้งหมดของเขา โดยเฉพาะสมุดบันทึกส่วนตัว หรือที่เรียกว่านักลาสนักคลาสนะครับ ก็คือน้องสาวของเขาเอง เอลิซาเบธ เฟอร์สเตอร์ นิเชอร์ เอลิซาเบธเนี่ยทั้งแสบและมีอคติทางการเมืองแบบขวาจัด เธอเกลียดยิว ในขณะที่นิเชอร์ผู้พี่เกลียดพวกต่อต้านยิว สิ่งที่เธอทำคือการตัดแปะ บิดเบือน และระงับงานเขียนของพี่ชาย เพื่อปั้นภาพลักษณ์ของเขาให้กลายเป็นนักปรัชญาที่สนับสนุนลัทธิชาติพันธุ์เยอรมันอันยิ่งใหญ่ และที่เลวร้ายที่สุด เธอได้ร่วมมือกับเพื่อนคนหนึ่งของนิเชอร์ที่ชื่อปีเตอร์กาสต์รวบรวมสมุดบันทึกที่กระจัดกระจายของเขา มายำรวมกันแล้วตั้งชื่อใหม่ว่า The Will to Power เจตจำนงสู่อำนาจ แล้วอ้างว่านี่คืองานชิ้นเอกที่ยังไม่เสร็จของนิเชอร์ ซึ่งมันไม่จริงครับ มันคือการสร้างเรื่องขึ้นมา หนังสือเล่มนี้ของซาฟรานสกี้ซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านการเล่าเรื่องปรัชญา เขายังเขียนชีวประวัติของโชเปนฮาวเวอร์แล้วไฮเดเกอร์ด้วย จึงไม่ได้เดินตามเรื่องเล่าฉบับน้องสาว แต่ย้อนกลับไปหาต้นฉบับจริง ๆ ที่ถูกรวบรวมใหม่ในภายหลัง ฉบับนักวิชาการที่ชื่อคอลลี่และมอนตินารีซาฟรานสกี้ไม่ได้แค่เล่าว่านิเชอร์เกิดเมื่อไรทำอะไร แต่เขาทำในสิ่งที่เรียกว่าการบรรยายเชิงปรัชญา เขาพาเราไปดูว่าความคิดของนิเชอร์นั้นมีชีวิตและมีวิวัฒนาการอย่างไร โดยใช้ชีวิตจริงของเขาเป็นฉากหลังครับ
บทโหมโรง โศกนาฏกรรมแห่งการสร่างเมา ซาฟรานสกี้เริ่มต้นได้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าปรัชญาของนีทเชอร์ทั้งชีวิตเนี่ย มันเกิดขึ้นจากสภาวะที่เรียกว่า ความเศร้าโศกหลังเสียงไซเรนเงียบ นี่คืออะไร ลองนึกภาพโอดิสซิสที่ถูกมัดกับเสากระโดงเรือ เพื่อฟังเสียงไซเรนร้องเพลง เพลงนั้นมันคือความงามสูงสุด คือความหมาย คือความลุ่มหลง แต่เมื่อเรือผ่านไป เพลงก็จบลง คำถามที่นิเชอร์ต้องเผชิญ ไม่ใช่แค่เขา แต่คือยุโรปทั้งทวีปคือ แล้วจะใช้ชีวิตยังไงต่อ เมื่อดนตรีมันจบลงแล้วสำหรับนิเชอร์ ดนตรีในช่วงแรกของเขาคือความหมายสูงสุด คือการมีอยู่ของพระเจ้า คือความจริงแท้ทางศีลธรรม และที่สำคัญคือ ดนตรีของวากเนอร์ ที่เขามองว่าเป็นศิลปะขั้นสูงสุดที่จะไถ่ถอนวัฒนธรรมเยอรมัน นิเชอร์เคยเขียนไว้ว่า ปราศจากดนตรี ชีวิตก็คงเป็นความผิดพลาด ปรัชญาของเขาคือความพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ต่อให้ได้ แม้ว่าดนตรี หรือความหมายสูงสุดนั้นจะได้หยุดบรรเลงไปแล้ว เขาคือคนที่ได้ยินเสียงไซเรน แล้วต้องทนอยู่กับความจริงอันน่าเบื่อหน่ายหลังจากนั้น นิเชอร์คือคนที่สร่างเมาจากอุดมคติ และปรัชญาทั้งหมดของเขาคือการต่อสู้กับอาการเมาค้างครั้งใหญ่นี้เองครับ มีเรื่องเล่าคลาสสิกที่ซาแฟนสกี้หยิบมาเล่าเพื่อตอกย้ำเรื่องนี้ ตอนที่นิเชอร์ยังหนุ่ม เขาถูกไกด์ไปซ่องโสเภณีในโคโลน เขาเล่าให้เพื่อนฟังว่า พอเข้าไปเขาก็เห็นร่างในผ้ากอส จ้องมองเขาอย่างคาดหวัง เขายืนอึ้ง พูดไม่ออก แต่แล้วเขาก็เดินตรงไปที่เปียโนในห้องนั้น ซึ่งเขารู้สึกว่าเป็นสิ่งเดียวที่มีวิญญาณในกลุ่มนั้น เขาดีดคอร์ดลงไปสองสามครั้ง มันทำลายมนต์สะกด และผมก็รีบวิ่งหนีออกมา เห็นไหมครับ แม้แต่ในซ่อง เขาก็ยังเลือกดนตรี คือศิลปะ อุดมคติ มากกว่าความใคร่ คือสัญชาตญาณดิบ แต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่เขาต้องเผชิญกับความขัดแย้งนี้ไปตลอดชีวิตครับ บทที่ 1 การประดิษฐ์ชีวิต บาทหลวงน้อย คุณเคยเขียนอัตชีวประวัติของตัวเองตอนอายุ 14 ไหมครับ ผมว่าไม่น่าจะมีใครทำ แต่นิเชอร์ทำครับ ซาฟรานสกี้ชี้ให้เห็นว่าตั้งแต่เด็กจนถึงวัยรุ่น นิเชอร์เขียนร่างอัตชีวประวัติของตัวเองไม่ต่ำกว่า 9 ครั้ง นี่มันบอกอะไรเรา มันบอกว่านิเชอร์มองตัวเองเป็นวัตถุดิบ เขาไม่ได้มองตัวเองเป็น individuum อย่างที่เราเข้าใจกัน แต่เขามองตัวเองเป็น dividuum สิ่งที่แบ่งแยกได้ เขาคือคนที่สามารถแยกร่างตัวเองออกมามองตัวเองได้ เขาอยากเป็นกวีผู้ประพันธ์ชีวิตของเขาเอง เขาไม่ได้ยอมรับชะตากรรมเฉยๆ แต่เขาต้องการสร้างมันขึ้นมา ชีวิตในวัยเด็กของเขาถูกหล่อหลอมด้วยความเคร่งศาสนา เขาเป็นลูกบาทหลวง พ่อของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก ซึ่งภายหลังเขาเชื่อว่า พ่อตายด้วยอาการทางสมอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขากลัวว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เขาโตมาในบ้านที่รายล้อมด้วยผู้หญิง แม่ น้องสาว ย่า และป้า สภาพแวดล้อมนี้ทำให้เขาจริงจัง เคร่งขรึมเกินวัย จนเพื่อนๆที่โรงเรียนเรียกเขาว่าบาทหลวงน้อย แต่ในความเคร่งนั้นมีความขบถซ่อนอยู่ครับ ตอนอายุ 17 ที่โรงเรียนประจำชั้นสูงอย่างฟอร์ท่า เขาได้เขียนเรียงความชิ้นสำคัญที่ชื่อว่า ชะตากรรมและประวัติศาสตร์ นี่คือความพยายามครั้งแรกของเขาในการฆ่าพระเจ้า ในเชิงปัญญา เขาตั้งคำถามว่า ถ้าโลกนี้ไม่มีพระเจ้า ไม่มีจิตวิญญาณอมตะล่ะ ความคิดที่ว่าโลกขับเคลื่อนด้วยกฎธรรมชาติและประวัติศาสตร์ที่ไร้เป้าหมายสูงสุด มันจะเปลี่ยนโลกเราไปอย่างไร นี่คือเด็กอายุ 17 นะครับ ที่กำลังต่อสู้กับคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรป และนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่เขาจะประดิษฐ์ตัวตนที่ 2 หรือ Second Nature ขึ้นมาทับตัวตนแรกที่เป็นบาทหลวงน้อยคนนั้นครับ
บทที่ 2 และ 3 ความปีติและความสยอง กำเนิดโศกนาฏกรรม จุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเขาเข้ามหาวิทยาลัยครับ เขาตั้งใจจะเรียนเทววิทยาตามรอยพ่อ แต่แค่เทอมเดียวเขาก็ทนไม่ไหว แล้วหันไปเรียนวิชาภาษาศาสตร์คลาสสิก หรือการศึกษาตำรากรีกโรมันโบราณแทน เขาเก่งกาจมากจนได้เป็นศาสตราจารย์ตั้งแต่อายุแค่ 24 โดยที่ยังเรียนไม่จบปริญญาเอกด้วยซ้ำ แต่แล้วเขาก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งในร้านหนังสือมือสอง มันคือ The World as Will and Representation ของโชเปนฮาวเออร์ ซาฟรานสกี้บอกว่านี่คือประสบการณ์โชเปนฮาวเออร์ มันคือการเปลี่ยนศาสนาเลยครับ โชเปนฮาวเออร์ยืนยันสิ่งที่เขาสงสัยมาตลอดว่า โลกที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่ความจริงแท้ มันเป็นแค่สิ่งปรากฏ representation เบื้องหลังมันคือเจตจำนง หรือ will ที่มืดบอด ไร้เหตุผล และโหดร้าย และทางรอดเดียวคือศิลปะ โดยเฉพาะดนตรี ทันใดนั้นนีทเชอร์ก็พบจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายครับ เขามีปรัชญา คือโชเปนฮาวเออร์ และเขาก็ได้พบกับพระเจ้าของเขาในโลกดนตรี นั่นคือริชาร์ด วากเนอร์ การพบกันครั้งแรกของพวกเขา คือการคุยกันอย่างออกรสเรื่องโชเปนฮาวเออร์ นิเชอร์รู้สึกว่านี่แหละคือภารกิจของเขา คือการประสานดนตรี วากเนอร์ เข้ากับปรัชญาโชเปนฮาวเออร์ โดยใช้เครื่องมือคือภาษาศาสตร์ศาสนกรีก ผลลัพธ์คือหนังสือเล่มแรกที่สะเทือนวงการของเขาครับ The Birth of Tragedy กำเนิดโศกนาฏกรรม ในเล่มนี้นีเชอร์โยนทฤษฎีสุดขั้วออกมา เขาบอกว่าวัฒนธรรมกรีกที่เราคิดว่าสวยงาม สว่างไสว มีเหตุผลน่ะ มันไม่ใช่ทั้งหมด นั่นมันแค่ด้านเดียว คือพลังของเทพอพอลโล เทพแห่งแสงสว่าง ความฝัน รูปทรง ความเป็นปัจเจก แต่จริงๆ แล้ว หัวใจของกรีกคือพลังที่ป่าเถื่อน มืดบอด และลืมตัวตน นั่นคือพลังของเทพไดโอนิซุส เทพแห่งไวน์ความเมามาย ความไร้รูปแบบ การหลอมรวมเป็นหนึ่ง โศกนาฏกรรมกรีกที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการปะทะกันของสองพลังนี้ครับ นักแสดงคืออพอลโล แต่คณะประสานเชิงที่ร้องเพลงอย่างบ้าคลั่งคือไดโอนิซุส และใครคือคนที่ฆ่าโศกนาฏกรรมนี้ นิเชอร์บอกว่าคือโซกราติสครับ โซกราติสที่มาพร้อมกับตรรกะ เหตุผล และการมองโลกในแง่ดีทำให้พลังอันมืดดำของไดโอนิซุสหายไป และในขณะที่เขากำลังเขียนเรื่องนี้ ซาฟรานสกี้ชี้ว่านิเชอร์ได้ไปเห็นไดโอนิซุสของจริงครับ เขาไปเป็นหน่วยพยาบาลในสงครามฝรั่งเศสรัสเซีย เขาเห็นความตาย ความโหดร้าย เลือด และความสยองขวัญของจริง และเขายังเห็นการลุกฮือของปารีสคอมมูน การปฏิวัติของชนชั้นแรงงานในปารีส มันทำให้เขาตระหนักว่าวัฒนธรรมชั้นสูงที่สวยงาม แบบอพอลโลเนี่ย มันตั้งอยู่บนฐานของความโหดร้าย และความเป็นทาสแบบไดโอนิซุส นี่คือความจริงอันน่าสะพรึงกว่าที่เขาค้นพบครับ
บทที่ 4 ความหวังครั้งสุดท้ายและการดับสูญ เทศกาลไบรอยต์ หลังจาก The Birth of Tragedy ออกมา พวกอาจารย์สายภาษาศาสตร์คลาสสิกก็รุมด่าเขาครับ บอกว่านี่มันงานเขียนเพ้อเจ้อไม่ใช่งานวิชาการ นีเชอร์เสียชื่อในวงการไปเลย แต่เขาไม่สน เพราะเขาเดิมพันทุกอย่างไว้ที่การไถ่ถอนผ่านศิลปะ โดยมีวักเนอร์เป็นผู้นำ ซาฟรานสกี้อธิบายว่า นีเชอร์และวักเนอร์มองว่ายุคสมัยของพวกเขา หลังยุคเรืองปัญญา มันไร้ตำนาน ศาสนาเก่าตายไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือวัตถุนิยมและเหตุผลที่แห้งแล้ง พวกเขาต้องการสร้างตำนานใหม่ผ่านศิลปะของวักเนอร์ โดยเฉพาะมหาอุปรากรชุด The Ring Cycle ที่เป็นเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างอำนาจ หรือแหวน กับความรัก ความหวังทั้งหมดไปรวมกันอยู่ที่เทศกาลไบรอยต์ในปี 1876 ครับ นี่คือการเปิดโรงทายาที่สร้างขึ้นเพื่อวักเนอร์โดยเฉพาะ นิเชอร์คาดหวังว่านี่จะเป็นการกลับมาของวัฒนธรรมไดโอนิเซียน นี่จะเป็นการเกิดใหม่ของจิตวิญญาณเยอรมัน แต่แล้วมันก็คือการสร่างเมาครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา ซาฟรานสกี้เล่าว่า เมื่อนิเชอร์ไปถึงไบรอยต์สิ่งที่เขาพบไม่ใช่งานคืนชีพของเทพเจ้า แต่เป็นงานสังคมชั้นสูงที่น่าเบื่อหน่าย มันเต็มไปด้วยชนชั้นกระฎุมพี พวกเศรษฐีใหม่ และแม้แต่จักรพรรดิวิลเฮมที่หนึ่ง ทุกคนมาเพื่อเข้าสังคม อวดร่ำอวดรวย และวักเนอร์เองก็ครับประจบประแจงคนเหล่านั้น
นีทเชอร์ทนดูไม่ได้ครับ เขารู้สึกคลื่นไส้ นี่ไม่ใช่การไถ่ถอน นี่มันแค่การแสดงโชว์ที่เสแสร้ง เขาทนดูจนจบไม่ได้และหนีออกมา นี่คือจุดแตกหักครับ ดนตรีที่เขาเดิมพันทั้งชีวิต มันหยุดลงแล้ว
บทที่ 5 และ 6 อาบน้ำเย็น ยาถอนพิษแห่งความรู้ เมื่อความฝันแบบไดโอนิเซียน หรือวักเนอร์ หรือศิลปะนั้นพังทลาย นีทเชอร์จะทำยังไงต่อ เขาต้องหาทางถอนพิษตัวเองครับ เขาหันไปในทิศทางตรงกันข้าม 180 องศาเลย ซาฟานสกี้ชี้ว่านีทเชอร์เริ่มโจมตีจิตวิญญาณแห่งยุคสมัย Zeitgeist ในงานชุด Untimely Meditations บทวิพากษ์นอกสมัย เขาโจมตีวัตถุนิยมแบบเดวิดสตราสและโจมตีประวัติศาสตร์นิยม คือการที่คนในยุคเขามัวแต่สะสม ข้อเท็จจริงในอดีตเหมือนของเก่าในพิพิธภัณฑ์ แต่ไม่ได้ใช้มันเพื่อชีวิตที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาบอกว่าเราต้องการมุมมองแบบไร้ประวัติศาสตร์ คือการมีชีวิตอยู่ และเหนือประวัติศาสตร์ คือการมองหาความหมายนิรันดร์และเพื่อจะสลัดความเมามายจากวักเนอร์นีทเชอร์ได้ทำสิ่งที่เหลือเชื่อมากครับ เขาวิ่งกลับไปหาโซกราตีสครับจำได้ไหมครับว่าใน The Birth of Tragedy เขาบอกว่าโซกราตีสคือตัวแทนแห่งเหตุผลที่ฆ่าโศกนาฏกรรม แต่ในบทที่ 6 ซาพานสกี้บอกว่านีทเชอร์เริ่มส่างเมา และหันมาซบยาถอนพิษแห่งความรู้ เขากลับไปชื่นชมความเย็นชาของวิทยาศาสตร์ เขาหันไปหาดิโมคริตุส นักปรัชญากรีกโบราณ ที่บอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากอะตอมกับความว่างเปล่า โลกที่ไร้ศีลธรรม ไร้เป้าหมาย ไร้ความหมาย นีทเชอร์จงใจแช่แข็งตัวเองครับ เขาบังคับตัวเองให้มองโลกอย่างเย็นชาที่สุด นี่คือการบำบัดตัวเองแบบต่อต้านโรแมนติก เพื่อฆ่าความเป็นวักเนเรียนในตัวเอง
บทที่ 7 และ 8 เคมีแห่งจิตวิญญาณและการลาออก ผลลัพธ์ของการแช่แข็งครั้งนี้คือหนังสือที่เปลี่ยนสไตล์การเขียนของเขาไปตลอดกาล Human or Too Human มนุษย์ ช่างมนุษย์เสียนี่กระไร นี่คือหนังสือที่เขียนด้วยรูปแบบข้อคิดสั้นๆ aphorism เพราะเขากำลังป่วยหนักจนเขียนอะไรยาวๆ ไม่ไหวแล้ว และในเล่มนี้เขาได้ใช้สิ่งที่เรียกว่า เคมีแห่งแนวคิด Chemistry of Concepts ครับ พูดง่ายๆ คือ เขาเอาแนวคิดที่สูงส่ง สวยงาม ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่ เช่นศีลธรรม ความรัก ศาสนา อัจฉริยะ มาโยนลงหม้อต้ม แล้วสกัดให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว รากเหง้าของมันไม่ได้สูงส่งเลย มันมาจากสิ่งที่ต่ำต้อยและถูกเหยียดหยาม มันมาจากสิ่งที่มนุษย์ ช่างมนุษย์เสียนี่กระไร มันคืออะไรครับ มันคือเจตจำนงสู่อำนาจ will to power ความกลัว ความอิจฉา ความไร้สาระ และความทะนงตน ในช่วงนี้เองที่เขาได้พบกับพอเร เพื่อนนักคิดอีกคนที่ยืนยันกับเขาว่าศีลธรรมไม่มีรากฐานทางอภิปรัชญา มันแค่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากผลประโยชน์ครับ
สุขภาพของนีเชอร์แย่ลงเรื่อยๆ จนในที่สุด เขาก็ต้องลาออกจากตำแหน่งศาสตราจารย์ที่บาเซล เขาป่วยเกินกว่าจะสอนไหวแล้วครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตเร่ร่อนใน 10 ปีสุดท้ายของเขา เขาเป็นนักปรัชญาไร้บ้านที่ป่วยหนัก แต่ในความป่วยนั้นเขากลับเสนอทางออกที่น่าทึ่ง ซาฟรานสกี้เรียกว่านี่คือระบบสองสภาของวัฒนธรรม Bicameral System of Culture นีเชอร์เสนอว่าคนเราควรจะมีสองห้องในสมอง ห้องหนึ่งสำหรับศิลปะ ความหลงใหลและตำนาน ห้องที่ให้ความร้อน และอีกห้องหนึ่งสำหรับวิทยาศาสตร์ เหตุผล และความเย็นชา ห้องที่ทำให้เย็นลง เราต้องมีทั้งสองอย่างเพื่อรักษาสุขภาพจิตเอาไว้ครับ
บทที่ 9 อรุณรุ่งและสายฟ้าฟาดที่ซิลส์มาเรีย เมื่อเป็นอิสระจากการงานแม้จะป่วยหนัก เขาก็เขียนเดย์เบรก อรุณรุ่ง นี่คือหนังสือที่เขากลายเป็นโคลัมบัสแห่งโลกภายใน เขาเริ่มสำรวจจิตใจตัวเองอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เขาพบว่าโลกภายในของเรานั้นซับซ้อน และไม่เป็นที่รู้จัก พอๆกับโลกภายนอก แล้วช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาก็มาถึงครับ เดือนสิงหาคม 1818 ที่ซิลส์
บทที่ 10 และ 11 บททดสอบและโศกนาฏกรรมรัก ลูซาโลเม ความคิดเรื่องการหวนคืนชั่วนิรันดร์คืออะไร มันคือข้อสมมุติฐานเชิงฟิสิกส์ครับ นีเชอร์คิดว่าถ้าพลังงานในจักรวาลนี้มีจำกัด แต่เวลานั้นไร้ขีดจำกัด มันก็แปลว่าการจัดเรียงตัวของพลังงานและอะตอมทั้งหมด จะต้องเกิดขึ้นซ้ำอย่างแน่นอน และจะซ้ำไปซ้ำมาชั่วนิรันดร์ พูดง่ายๆ คือ ชีวิตที่คุณกำลังใช้อยู่ตอนนี้ คุณเคยใช้มันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และคุณจะต้องกลับมาใช้อีกในทุกรายละเอียดเป๊ะๆ นับครั้งไม่ถ้วน ตลอดไป นี่คือบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุดครับ นิเชอร์ถามว่า ถ้าคุณรู้แบบนี้ คุณจะยังกล้ารักชีวิตนี้อยู่ไหม คุณจะกล้าทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ซ้ำอีกเป็นล้านล้านครั้งหรือไม่ นี่คือคำถามที่ใช้ชั่งน้ำหนักชีวิต หนังสือ The Gay Science วิทยาที่รื่นรมย์ โดยเฉพาะเล่มที่ 4 ที่ชื่อ Sanctus Januarius หรือนักบุญเดือนมกราคม เพื่อฉลองเดือนมกราคมที่อากาศดีมากในเจนัว คือคำตอบใช่ของเขาต่อคำถามนี้ครับ มันคือการเปลี่ยนโศกนาฏกรรมให้กลายเป็นเรื่องตลกขบขัน แต่ในขณะที่ความคิดของเขากำลังสุกงอม ชีวิตจริงของเขากำลังจะเจอกับหายนะที่เลวร้ายที่สุดครับ ในบทที่ 11 ซาฟรานสกี้เล่าถึงการแสวงหาความใกล้ชิดที่ล้มเหลวของเขา นิเชอร์เดินทางไปโรม และได้พบกับผู้หญิงที่เปลี่ยนชีวิตเขา ในทางที่เลวร้าย เธอคือลูซาโลเม สาวรัสเซียที่เฉลียวฉลาดและมีเสน่ห์ร้ายกาจ นิเชอร์ตกหลุมรักเธอทันที แต่พอลเร เพื่อนของเขาก็รักเธอเหมือนกัน พวกเขาทั้งสามคนฝันถึงการสร้างกลุ่มศึกษา หรือตรีเอกานุภาพทางปัญญา Trinity แต่แล้วนิเชอร์ก็ขอเธอแต่งงานสองครั้ง และเธอก็ปฏิเสธทั้งสองครั้ง ฤดูร้อนที่เทาเทนเบิร์ก คือช่วงเวลาที่เขาและลูได้อยู่ด้วยกันและถกปรัชญากันอย่างลึกซึ้ง ลูบอกว่า ถ้าใครมาแอบฟังเราคุยกัน เขาคงนึกว่าปีศาจสองตัวกำลังคุยกัน แต่น้องสาวของนิทเชอร์ ซึ่งตามไปด้วย ก็เริ่มอิจฉาและวางแผนทำลายความสัมพันธ์นี้ครับ สุดท้าย ความสัมพันธ์นี้ก็พังพินาศครับ นิทเชอร์รู้สึกว่าตัวเองถูกหักหลัง ทั้งจากลูและจากเพื่อนรักอย่างพอลเร ที่สุดท้ายก็ไปอยู่กับลูที่เบอร์ลิน เขาทั้งโกรธทั้งเจ็บปวด และรู้สึกว่าตัวเองถูกเยาะเย้ย เขากลับสู่ความโดดเดี่ยวอีกครั้ง และสภาพจิตใจของเขาก็ดิ่งลงเหวครับ
บทที่ 12 และ 13 ป้อมปราการและฉากสุดท้าย ซาราทุสตรา และตูริน นีเชอร์ต้องการป้อมปราการเพื่อต้านทานสิ่งที่ทนไม่ได้ Bulwark against the unendurable และป้อมปราการนั้นก็คือผลงานชิ้นเอกที่โด่งดังที่สุดของเขา Thus spoke Zarathustra ซาราทุสตราตรัสไว้ดังนี้ เขาเขียนภาคแรกเสร็จใน 10 วันเหมือนคนเข้าทรง นี่คืองานวรรณกรรม ไม่ใช่ปรัชญาเชิงวิชาการ มันคือการประกาศศาสนาใหม่ของเขาครับ โดยมีตัวละครซาราทุสตรา เป็นผู้เผยพระวจนะ หนังสือเล่มนี้รวม 3 แนวคิดหลักของเขาไว้ด้วยกัน 1. การหวนคืนชั่วนิรันดร์ Eternal Return นี่คือบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุดของโลก 2. อภิมนุษย์ หรือ Übermensch Overman นี่คือคนที่จะผ่านบททดสอบนั้นได้ คือเป้าหมายใหม่ของมนุษยชาติ หลังจากที่เราก้าวข้ามมาจากลิง เราต้องก้าวต่อไปเพื่อเป็นอภิมนุษย์ ไม่ใช่หยุดอยู่แค่มนุษย์คนสุดท้าย The Last Man ที่เอาแต่กระพริบตาและพอใจกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ และ 3. เจตจำนงสู่อำนาจ Will to Power นี่คือกลไกขับเคลื่อนโลก คือพลังสร้างสรรค์ของชีวิต ที่ต้องการจะเอาชนะตัวเองและเติบโตขึ้นตลอดเวลา หลังจากซาราทุสตราเขาก็รู้ว่าเขาต้องเขียนงานชิ้นเอก Magnum Opus ที่แท้จริง เพื่ออธิบายแนวคิดเหล่านี้ในเชิงปรัชญา นั่นคือโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่า The Will to Power ซึ่งอย่างที่บอกครับ เขาเขียนไม่เสร็จ และมันถูกน้องสาวเขายำจนเละ แต่บันทึกต่างๆ ที่เขาเตรียมไว้สำหรับโปรเจกต์นี้ ถูกนำไปใช้ในหนังสือสำคัญต่อมาอย่าง Beyond Good and Evil และ On the Genealogy of Morals แล้วก็มาถึงปีสุดท้าย ปี 1888 ปีแห่งการระเบิดพลังครั้งสุดท้ายที่ตูริน ประเทศอิตาลี ซาฟรานสกี้บรรยายฉากสุดท้ายนี้ไว้อย่างทรงพลังครับ ในปีเดียวนีเชอร์เขียนหนังสือเสร็จ 4 เล่มรวด The Case of Wagner, Twilight of the Idols, The Antichrist และ Ecce Homo เขาไม่ได้เขียนในฐานะนักปรัชญาอีกต่อไปแล้ว แต่เขียนในฐานะระเบิดไดนาไมต์ ใน Ecce Homo ซึ่งเป็นอัตชีวประวัติเชิงประกาศิตเล่มสุดท้าย เขาประกาศว่าเขาไม่ใช่คน เขาคือโชคชะตา เขาอ้างว่าตัวเองเป็นขุนนางโปแลนด์สายเลือดบริสุทธิ์ ซึ่งไม่จริง และประณามแม่และน้องสาวว่าเป็นเครื่องจักรนรก เขาลงนามในจดหมายสุดท้ายว่าไดโอไนซัสปะทะผู้ถูกตรึงกางเขน เขาเลือกความเมามายของชีวิต เหนือกว่าการไถ่บาปของคริสต์ แล้วในวันที่ 3 มกราคม 1889 ที่จัตุรัสแห่งตูริน เขาก็แตกสลายครับ เขาเห็นสารถีคนหนึ่งกำลังเฆี่ยนม้าอย่างทารุณ นิเชอร์ร้องไห้โฮ วิ่งเข้าไปกอดคอม้าเพื่อปกป้องมัน แล้วเขาก็ล้มลงและไม่กลับมาเป็นคนเดิมอีกแล้ว เขาใช้เวลาอีก 10 ปีสุดท้ายของชีวิต ในความบ้าคลั่งและเหงียวงัน จนกระทั่งเสียชีวิตในปี 1900
บทส่งท้าย แล้วใครเป็นเจ้าของนีเชอร์ ซาฟรานสกีทิ้งท้ายไว้อย่างน่าคิดครับ ทันทีที่นีเชอร์บ้า ยุโรปก็เพิ่งจะค้นพบเขา น้องสาวของเขาเอลิซาเบธเริ่มทำการตลาดทันที เธอปั้นภาพนีเชอร์จอมปลอมขึ้นมา เพื่อขายให้กับพวกนาซี ซึ่งก็ได้ผลครับ พวกนาซีหยิบเอาแนวคิดอภิมนุษย์ และเจตจำนงสู่อำนาจไปใช้เป็นข้ออ้างในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แม้ว่าตัวนิเชอร์เองจะเกลียดลัทธิชาตินิยม และพวกต่อต้านยิวเข้าไส้ก็ตาม หลังจากสงคราม นักปรัชญารุ่นหลังอย่างคาร์ล ยาสเปอร์ส และมาร์ตินไฮเดเกอร์ พยายามกู้ชื่อให้เขา โดยบอกว่านิเชอร์ไม่ใช่พวกนาซี แต่เขาคือจุดจบของอภิปรัชญาตะวันตก ต่อมาในฝรั่งเศส มิเชล ฟูโก ก็หยิบยืมแนวคิด genealogy หรือการสืบพงศาวลีทางความคิด และเรื่องอำนาจ หรือ power ของนิเชอร์ มาใช้เป็นเครื่องมือหลักในการวิพากษ์สังคมสมัยใหม่ เรื่องราวของนิเชอร์จึงไม่มีวันจบครับ ซาฟรานสกีสรุปว่านิเชอร์คือห้องทดลองทางความคิด เขาคือภาพของนักบวชยืนริมทะเล แบบในภาพวาดของแคสปาร์เดวิดฟรีดริชที่ยืนเผชิญหน้ากับความเวิ้งว้างอันไพศาลของท้องฟ้าและมหาสมุทรเพียงลำพัง เขาคือการผจญภัยทางความคิดที่ไม่มีวันสิ้นสุด และบางทีจิตวิญญาณของเขาอาจจะแค่อยากร้องเพลงมากกว่าที่จะพูดก็เป็นได้ครับ